สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลย ผมดิดนะครับ ซึ่งใครเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับ เป็นหนแรกก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ผมวันนี้เนี่ยไม่ได้เข้าป่านะครับ ทุกคนก็มาตามรอยเมื่อที่ผมเนี่ยทำคลิปใหม่ๆเลยนะ ครั้งแรกของผมเนี่ยผ่านมาไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วนะ 2-3 ปีเฮ้ยน่าจะเกิน 3 ปีแล้วนะครับ ที่ผมเนี่ยเริ่มทำคลิปใหม่ๆนะคือคลิปแรกที่ผมทำเนี่ยผมก็พาทุกท่านเนี่ยมาหาปลาครับ วันนี้ก็จะกลับมาตามรอยเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมนี่ก็อุปกรณ์ของเราเนี่ยจะเป็นห่วงยางอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตะคัดนะครับตะคัดวันนี้ที่ผมจะใช้เนี่ยเป็นตะคัดขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะมาในจุดเดิมเลยนะครับ ผมเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ผมนี่ประมาณนี้เลยก็วันนี้เนี่ย ฝนเนี่ยตกค่อนข้างที่จะหนักเลยนะครับผมระหว่างตอนที่ผมเนี่ยกำลังทำความสะอาดตะคัดนะครับคือฝนตกหนักมากผมเนี่ยก็เปลี่ยนชุดมาแล้วก็วันนี้เนี่ยพร้อมที่จะดักตะคัดแล้วก็วันนี้ที่ผมดักไว้เนี่ยผมจะดักในช่วงตอนเย็นนะครับผมแล้วก็มาดูอีกทีหนึ่งเนี่ยในวันพรุ่งนี้เช้านะครับก็ตื่นตอนไหนก็มาดูตอนนั้นนะครับทุกคนก็ผมดักตะคัดเนี่ยผมคิดว่านะครับ ส่วนมากเนี่ยจะไม่ได้ดักแบบทิ้งไว้แบบวันสองวันเหมือนคนอื่นนะผมเนี่ยดักเย็นพรุ่งนี้เช้าผมก็มาเก็บกู้ไปเลยนะครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปลุยกันเลยนะ
มาเก็บกู้เลยเหรอ <laughs> เกี่ยวกับกู้ระเบิดอะ
ครับ อ๋อวันนี้ก็มากับอาจารย์เชนนะครับผมอาจารย์เชนเป็นคน
ครับผมเป็นตากล้องครับวันนี้
ใช่ครับผม
แต่วันนี้ผมไม่ลงน้ำนะจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่ก็ผมอยากจะถามทุกท่านเลยนะครับว่า เขาเนี่ยมีป้ายบอกนะทุกคนคือ
ใช่ใช่ตั้งแต่พฤษภา15 พฤษภา
ป้าย พฤษภาใช่พฤษภาวันที่15ถึงวันที่
16สิงหา
เอ้ยไม่ใช่ถึงวันที่15สิงหานะวันนี้วันที่16แล้วเนี่ยเรามาดักตะคัดเนี่ยมันจะผิดหรือเปล่านะแต่ความคิดของผมเนี่ยคือมันเลยกำหนดเวลาที่เขาเนี่ยติดป้ายแล้วนะอาจารย์นะผมคิดว่าไม่น่าจะผิดนะทุกคนยังไงก็เม้นมาบอกด้วยนะครับผมโอเคลงเลยดีกว่า
ใช่ครับผม ครับผม
ถ้ามีคนมาบอกเราก็จะหาข้ออ้างนะถ้าลงไม่ได้เราก็กลับบ้านนะครับทุกคน
ใช่ครับอ้าวไม่เอาดักคัดไปเหรอ
เอามาดิรออาจารย์เอามาให้นะ
เอาดักคัด
จะไปฝั่งนู้นนะ
ไปเลยไปเลย ไปแล้วนะครับผมไปคนเดียวด้วยนะ
ไปคนเดียวเลย
คือน้ำเนี่ยตอนนี้น้ำลึกมากๆเลยนะ
ใช่
ก็ในช่วงแรกๆที่ ทำคลิปกันนะฮะเราเนี่ยมาทำ คลิปดักตะคัดกันนะฮะนะก็ถ้าพี่ๆได้ติดตามทางช่อง YouTube เนี่ยก็จะ <coughs> มีอยู่นะครับก็สามารถไปย้อนก็ไปติดตามนะครับผมในช่วง EP แรกๆเลยนะครับพี่ๆ นะ ไม่ว่าจะช่องไปกับดิดนะครับผมหรือว่าช่องลองดูเคเนี่ยก็สามารถไปติดตามได้นะครับ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไป น้ำตก เก้าโจรเอ้ยไม่ใช่น้ำตกเก้าโจรสิ น้ำตกอะไรนะดิด
แม่กระดังเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำตกที่บ้านอะ
ฮะ
น้ำตกห้วยผากอะ
ผ่าชนแดน
น้ำตกผาชนแนนนะฮะก็ไปถ่ายคลิปด้วยกันนะครับผมเป็นช่วงคลิปแรกๆที่ผมทำเลยนะฮะ นี่บรรยากาศของวันนี้เนี่ยมืดครึ้มตลอดทั้งวันเลยแล้วก็ฝนตกทั้งวันเลยนะ วันนี้เนี่ยผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะฮะเพราะว่าฝนตกนะครับผมแล้วก็บวกกับวันนี้เนี่ยผม รู้สึกปวดหัวไม่ค่อยสบายนะครับก็เลยแบบว่า พัก1วันนะฮะกับดิดนะก็ในวันพรุ่งนี้เนี่ยเรามีทริป ใหม่นะครับผมซึ่งเราจะไปที่ น้ำตกแม่กระดังลานะครับก็รอติดตามชมกันนะฮะยังไงก็ชมคลิปนี้ไปก่อนนะ นี่ครับผมก็หลังจากเนี่ยที่ดิดไปดักตะคัดไว้ตั้งแต่ตรงนู้นเนาะลายไปนู่นนู่นนู่นแล้วก็ย้อนกลับมาตรงนี้ครับผม เป็นไงเด็ด ไหวไหม
สบายมากน้ำอุ่นดิ
น้ำอุ่นใช่อันนี้คือยอมรับเลยว่าน้ำอุ่น ก็ปลดล็อกเมื่อวันที่
เมื่อวาน
15นะครับ15สิงหาวันนี้วันที่16ก็มาลงตะคัดเลยนะ ไม่ได้เราจ้าตัวเนี้ย
ปลดล็อกปั๊บเอาเลยใช่ป่ะ
ปลดล็อกแป๊บเอาเลย ตอนนี้เนี่ยน่าจะใกล้6 โมงเย็นแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับว่าท้องฟ้าเปิดแล้วนะเปิดตอนช่วงเย็นๆเลยนะพี่ แต่ว่า ผมเนี่ยยังไม่หายปวดหัวเลยนะครับ จริงๆผมก็อยากจะลงกับเด็ดนะ แต่ ห่วงยางมันมีแค่อันเดียวนะฮะ <coughs> ก็ให้ดิดเนี่ยทำหน้าที่ไปนะครับผม เดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้เช้านะฮะก็ดิดเนี่ยก็จะมาดูนะครับผมเราจะไม่ปล่อยค้างไว้ประมาณวันหรือ2วันนะฮะเพราะว่า คนอื่นเขาจะมาตบปลาด้วยนะครับถ้าเขาเหวี่ยง เบ็ดลงไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะติดตะคัดด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ย ไม่ควรที่จะเก็บไว้นานๆนะครับเพราะว่าบางทีนะ ปลาที่มันติดเนี่ยมันอาจจะแบบ ตายได้นะครับแล้วก็มันอาจจะเน่าใต้น้ำได้นะครับเพราะฉะนั้นวันหนึ่งก็ควรที่จะมาดูได้แล้วนะครับผม ใช่ไหมเด็ด
ใช่ครับ
แล้วก็ที่นี่เนี่ยผักบุ้งเยอะไหม
ก็เยอะนะผักบุ้งอะ
ผักบุ้งเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะ นู่นเลย อ่อนๆทั้งนั้นเลยนะแต่ว่า ไม่ค่อยมีใครกินกันเนาะ
โอ้
โอ้ยโย
ไม่โดนเหรอ
ไม่โดนครับโดนขาตัวเองครับก็เลยดิ้น
มันดิ้นจริงๆ
ใช่ป่ะ
มันดิ้นเพื่อปลาอะไร ไม่โดน
เดี๋ยวเราคิดว่าโดนครับโดนเชือกตัวเองครับดิ้นก็เลยคิดว่าเป็น
ใช่
ปอปลาครับผม โอเค ถุงนี้เก็บไว้นี้นะ
เก็บไว้นั่นแหละ
เพราะว่ายังต้องใช้
ไปมาดูกันพรุ่งนี้เช้านะครับผม
ครับผม ไปนำไปเลย ใช่ไหม
ดูดิมังกรดูดิ
หลายตัวแล้วเนี่ย
นู่นไปแล้วไปแล้วจะไปตรงดูตรงตะคันแล้วดูดิโอ้ย
จะโดนตะคัดวะเนี่ย
นู่นเจอฟองนู่นหน่อยนะก็ใช่มังกรนะ
โดนแน่ๆเลย
โดนมันต้องโดนอยู่แล้ว
ขาดหมดแล้วมั้ง
ไอ้เรื่องขาดนั่นมันของจริง มันจะไปโดนตะคันแล้วมันจะโดนตะคันแล้ว
น่าจะขาดหมดละ
มันจะโดนตะคันแล้ว
มันจะตายไป
มันโดนตะคันมันก็ขาดออกได้
อ้าวผ่านเฉยเลย
ปึ๊บ ผ่านไปเลยเห็นปะ ปึ๊บแล้วก็ฟองนี้ก็ใช่แล้ว
นี่เนี่ย
สวัสดียามเช้าด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาดูตะคัดนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็มาเจอกับเจ้าถิ่นนะครับ2ตัวนะซึ่งติดตะคัดผมอีกอย่างคือไม่ได้ติดหรอกครับทุกคนมันมากินปลานะที่ผมเนี่ยดักตะคัดได้นะครับดูเลยมาทำความเสียหายของตะคัดของผมนะดูดิ โหขาดระนาวเลยนะทุกคนดูดิ ขึ้นมาบนบกเลยนะ แล้วก็ปลาตัวนี้เนี่ยมัน ขึ้นมากินนะครับทุกคน ดูครับอันนี้มันจะมีรอยฟันของมันนะครับนี่ รอยฟันของมันเต็มไปหมดเลยนี่ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย
ที่เขาชอบใช้กัน
กรีดอย่างเยอะเลยนะมันขึ้นมากิน ยันข้างบนนี่เลยนะ
เอาปลา
ดูดิ มันขึ้นมากินตรงนี้เลยนี่ ดูดิโอ้โหเสียหายเลยนะตะคัดผมเนี่ย ไม่ไหม้นะครับทุกคนคือขาดเละเทะหมดเลยนะ ดูดิมันขาดไปอย่างนี้เลยอะ ไม่รู้ว่าตะคัดผมเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะเราต้องลองไปดูดูนะครับ ก็มันว่ายน้ำไปฝั่งนู้นนะครับไม่รู้ว่าจะโดนตะคัดพื้นใหญ่ผมหรือเปล่านะผมก็ต้องไปดูอีกทีนึงนะ โหเสียหายหมดเลยนะครับผมโอเคยังไงก็ลงน้ำกันเลยดีกว่านะครับผม
วางเรียบร้อยนะครับผมนี่ชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะฮะ ขอบคุณที่แชร์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลย
เอาอาจารย์
ฮะโยนมา กั้งจะเยอะหน่อยใช่ครับผมก็กั้งจะเยอะหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นพวกปลานิลแบบนี้หรือปลาไน นะก็กั้งมันจะน้อยๆหน่อยนะครับผม ชอบกินปลานิลแล้วก็ปลาไหลมากกว่า ปลาไนเนี่ยจะออกแบบสีทองเหลืองๆส่วน ก็จะไม่ค่อยมีกั้งเท่าไหร่ครับผม ใช่ครับ ช่วยกันกดตอนหน่อย นะ ครับผม วันนี้ช่วงเย็นเนี่ยอาจจะไม่มาแล้วนะครับพี่ เพราะว่า วันนี้เนี่ย จะเดินทาง ไกลนะครับ เข้าป่าลึกแล้วก็อาจจะ กลับมานะครับ ก็มีแฟน ประมาณ24วันเด่น ใช่ไหม ประมาณไปแล้ว เรา แค่ ไม่แพง ประมาณสัปดาห์ที่แล้ว ยังไม่ถ่าย
ตอนนี้นะครับก็ไปเก็บตะคัดมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมเนี่ยจะพาโอ้โหหนักว่ะ เราจะพากันไปแกะที่บ้านเลยนะครับผมโอ้ ก็ค่อนข้างที่จะหนักเลยนะครับผมหนักเนี่ยไม่ได้หนักปลาแต่อย่างใดนะทุกคน ติดขยะมาเต็มเลยนะครับเราต้องไปทำความสะอาดตะคัดอีกทีหนึ่งก็วันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีเจ้าถิ่นมันกวนนะทำให้เราเนี่ยได้ปลาไม่สมหวังของพวกเราเลยนะครับผมยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับผม
และแล้วเราก็กลับมาถึงยังบ้านแล้วนะครับผมนี่ตอนนี้เรากำลังแขวนตะคัดนะฮะนี่เลย ก็ดูฝีมือของดิดนะฮะ
อันนี้ตะคัด
ว้า
5 เซนอันนี้5 เซน
อันนี้ตะคัด5 เซนนะฮะ
ใช่เอาไว้ดักพวกปลากระบอกปลาข้างลาย
แล้วนี่กี่เซนฮะ
ไอ้พื้นนี้ก็ได้ปลากระบอกปลาข้างลายสวยนะเพราะมันมีไซส์ที่สวยทั้งนั้นเลย
ครับผมอันนี้ไซส์สวยๆนะครับประมาณ4 นิ้วนะ
ใช่ประมาณสัก5 ตัวโลได้อยู่มั้ง
แล้วก็มีปลา นิลได้น้อยมากเลยนะครับผม
อันนี้ไม่มีอันนี้พื้นนี้เป็น5 เซน
นี่ไงปลานิลเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย
ปลาตะกับ
เอาปลาตะกับ ส่งมาคล้ายๆปลานิลเนาะ
เหมือนเลย
ดูถ้าดูเผินๆนี่เฮ้ยปลานิลนี่ว่าที่ไหนได้
ใช่
ค่อยๆแกะนะไม่ต้องรีบ
ใช่มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเพื่อน นี่ครับแกะจะยากหน่อย
แกะจะยากหน่อย แต่เห็นเรื่องแก้ปัญหาอย่างอื่นเนี่ย
นี่
เก่งนะครับ
ไซส์สวยนะ5-6 ตัวโล
5-6 ตัวโลนะฮะ
อันนั้นปลาข้างลาย นี่ปลากระบอก โอ้โหแกะยากหน่อย
จะแกะยากหน่อยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย แดดมันเริ่มมาแล้วนะ แข่งกับเวลาหน่อยนะครับร้อนๆ เมื่อกี้ลงน้ำเย็นๆน้ำเย็นไหมช่วงเช้า
อุ่นนะอาจารย์
อุ่นโอ้โหยังอุ่นอีก
ปลากระบอกก็ไซส์ใหญ่นะสวย
ใช่ครับปลากระบอก
คือปลาพวกนี้เนี่ยไซส์มันใหญ่สุดแล้วนะไอ้พวกนี้
อ๋อปลากระบอกไซส์ใหญ่ก็ประมาณนี้ใช่ไหมโอเค
ใช่พวกปลาข้างลายปลากระบอกนี่ไซส์ใหญ่สุดก็ประมาณนี้แหละ
ครับผม
นี่ ตัวใหญ่นะ
สวยๆประมาณ4 นิ้ว
ตัวเคมันกินหมดเหรอ ปรากฏเลยอ่ะได้ปรากฏตัวนึง
เฮ้ยปรากฏเว้ย
ได้ปรากฏตัวนึงปลานิล
ผอมจัดเลยปรากฏ
โอ้
ใหญ่แต่หัว
อันนี้ ตะคัดซ้าย12 เซน
อันนี้ประมาณ6 7 8 นิ้วอยู่
ไซส์ใหญ่ได้อยู่ ผิดหวังนะดักตะคัดอีกงวดนี้
ผิดหวังเลยเหรอเพื่อน
ได้2 ตัวเองป่ะนี่
เมื่อก่อนเราดักได้เยอะกว่านี้นะ
เมื่อก่อนดักทีหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่า5 ตัวแหละ ขนาดใช้แค่2 ปากนะ อันนี้แม่ง3 ปากได้2 ตัว จบแล้ว
แถมพังอีกต่างหาก
นี่ พังอีกแต่คัดพังอีก นี่หมดละแค่นี้แหละปากนี้ไม่ได้สักตัว นี่ครับผมผลงาน ทั้งหมดในรอบนี้
ภูมิใจไหม
ไม่ค่อยภูมิใจ
ไม่ค่อยภูมิใจ
ใช่อันนี้5 เซนนะครับ5 เซนก็น่าจะได้ประมาณสัก2 โลได้อยู่มั้งอาจจะ
อันนี้ประมาณ 2 โล2
2 โล
โล 3 โลได้อยู่
ใช่แล้วก็ปลานิล2 ตัว
ส่วนที่เหลือก็คือ <laughs> พืชผัก
ขี้ขยะ ใช่
ธรรมชาติ
นี่ก็ปรากฏโอเคครับ
นี่ ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับผมก็คลิปนี้เนี่ยตามรอยอดีตนะครับเมื่อก่อนที่ผมเนี่ยทำคลิปแรกๆผมก็มาทำคลิปดักตะคัดเนี่ยแหละยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมในการทำคลิปต่อๆไปคลิปหน้าเนี่ยผมเนี่ยก็จะเดินทางเข้าไปป่าลึกเลยนะครับไปประมาณสัก2
ครับ
คืน 3 วันนะก็รอติดตามรับชมได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ครับผมหายไปสักประมาณ2-3 วันนะ
ใช่